สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Nefertytie สาระไม่ไร้สาระ EP นี้คือ EP ที่ ห้า ของซีรีส์ Juneteenth อิสรภาพที่ต้องรอ EP เราจะพาทุกคนไปสำรวจว่า หลังจากมี Juneteenth แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคนผิวสีในอเมริกา เขาได้รับอิสรภาพจริง ๆ หรือแค่เปลี่ยนกรงรูปแบบใหม่ แม้วันที่ สิบเก้า มิถุนายน พันแปดร้อยหกสิบห้า คนผิวสีในเท็กซัส จะได้รับเสรีภาพตามกฎหมาย แต่ทันทีที่หลุดจากระบบทาส พวกเขาเหล่านั้นต้องเผชิญกับโครงสร้างเหล่านี้ Jim Crow Laws หรือกฎหมายแบ่งแยกสีผิว ระบบการเลือกปฏิบัติ ความยากจนที่วางกับดักไว้ จากโซ่เหล็กกลายเป็นกำแพงกฎหมาย เสรีภาพกลายเป็นแค่คำพูด แต่ใช้จริงไม่ได้ จิมโครคือระบบกฎหมายในอเมริกาที่บังคับใช้หลังยุคเลิกทาส เนื้อหาของกฎหมายคือการแยกคนผิวสีออกจากคนผิวขาว ในโรงเรียน ห้องน้ำ รถเมล์ร้านอาหาร แม้กระทั่งสวนสาธารณะ แถมยังออกแบบให้คนผิวสี แทบไม่มีโอกาสเข้าถึงอำนาจ เสียงของพวกเขาถูกกดไว้เงียบๆ ใต้กรอบของกฎหมาย นี่แหละอิสรภาพแบบมีเงื่อนไข มีแค่ในชื่อ แต่ไม่มีในชีวิตจริง ในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่แค่การปลดแอกที่ต้องต่อสู้ แต่คือการมองให้ทะลุว่า ระบบใหม่ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ถูกออกแบบมาเพื่อใคร หลายคนคิดว่าเลิกทาสแล้ว จบแล้วสิ แต่จริงๆ แล้วมันเพิ่งเริ่มต้น เพราะอำนาจไม่เคยจากไป มันแค่เปลี่ยนเครื่องแบบ และภาษาทางกฎหมายเท่านั้นเอง Juneteenth ไม่ได้เป็นเพียงแค่ เรื่องของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง แต่เป็นกระจกที่สะท้อนว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าได้สิทธิ์บางอย่างมา ให้เราหยุดแล้วถามตัวเองว่า สิทธินั้นเกิดจากการมีส่วนร่วมของเราหรือไม่ หรือเป็นสิ่งที่เขาจัดให้ บางที เสรีภาพ อาจไม่ใช่สิ่งที่ได้มาในวันเดียว แต่มันคือการปลดรหัสของโครงสร้างทีละชั้น Juneteenth บอกเราว่า แม้จะมีวันปลดปล่อยอย่างเป็นทางการ แต่ก็ยังมีพื้นที่อีกมากที่ยังถูกควบคุม โดยสิ่งที่มองไม่เห็น EP หน้า เราจะพาไปดูว่าทำไมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงเพิ่งมีการประกาศให้ Juneteenth เป็นวันหยุดอย่างเป็นทางการ เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ซะเหลือเกิน ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับ Nefertytie แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ